สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าทารอตค่ะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงรายวันดวงคนทั้ง เจ็ด วันประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ การพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ มีค่าวิชาชีพเริ่มต้นกันที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ค่ะเช้าวันอาทิตย์ไพ่ The Sun นะคะ The Sun เนี่ยเรียกว่าอารมณ์ดีสนุกสนานเฮฮานะคะ มีดวงของการเดินทางด้วยนะคะ เดินทางแล้วจะมีโชค เดินทางแล้วจะได้รับข่าวดีนะคะ ไพ่ The Sun เนี่ยนะคะ เรียกว่า entertain เก่งนะคะ แล้วก็ดวงนะคะ มักจะมีคนคอยให้การสนับสนุนคอยให้การอุปถัมภ์แล้วก็ผลักดัน The Sun เนี่ยนะคะ มีชื่อเสียงโด่งดังได้ด้วยนะคะ เป็นที่ยอมรับนับหน้าถือตากับคนหมู่มากค่ะ Devil นะคะ อยากมีอยากได้อยากทำไปหมดทุกอย่างในช่วงนี้ไพ่ Devil เนี่ยนะคะ มันมีในเรื่องของคำว่าหมกมุ่นอยู่กับบางสิ่งบางอย่างบางเรื่องราวนะคะ ที่ค่อนข้างจะแบบชาววันอาทิตย์บางคนอาจจะหมกมุ่นอยู่กับการงาน หมกมุ่นอยู่กับการเรียนนะคะ หรือว่าหมกมุ่นอยู่กับการเรียนรู้กับอะไรหลายๆอย่างนะคะ หมกมุ่นอยู่กับการทำอาหารก็ได้นะ หรือ Devil เนี่ยนะคะ หวยออนไลน์ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะราชินีเหรียญนะคะ การงานนะคะ วันนี้ชาววันอาทิตย์ค่อนข้างจะโดดเด่นกันเลยทีเดียวนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งมันจะมีอารมณ์เบื่อเบื่อเซ็งๆอยู่บ้างนั่นเองนะคะ แต่ก็เรียกว่าดูเหมือนชาววันอาทิตย์วันนี้คุณจะปรับตัวได้เป็นอย่างดีนะคะ เรียกว่าพร้อมที่จะเปิดโอกาสนะคะ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ ยอมรับสิ่งสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆที่กำลังจะมีเข้ามานั่นเองนะคะ ใครตกงานว่างงานออกไปสมัครงานมีโอกาสที่จะได้งานนะคะ หรือการค้าขายเนี่ยไม่ได้เงียบไม่ได้ซบเซานะ โดยเฉพาะ Devil ใครที่ทำเกี่ยวข้องกับพวกอาหารของกินนะคะนะ เช่นอาหารจานด่วนอาหารจานเดียวนะคะ อะไรพวกนี้นะคะ อาหารรสชาติจัดจ้านนะคะ ส้มตำยำอะไรพวกนี้นะคะ ก็เรียกว่า มีออเดอร์เยอะเลยทีเดียวนะคะ ในวันนี้หรือ Devil นะคะ จะเกี่ยวข้องกับงานเทาๆนะคะ คนเทาๆธุรกิจสีเทาๆก็ได้ด้วย วันนี้แต่งตัวให้สวยให้ดูดีนะคะ ให้สมวัยให้ดูน่ารักนะคะ เรียกว่าอาจจะไม่ต้องถึงกับว่าเซ็กซี่เนาะ แต่ให้ดูแบบเรียบร้อยสวยหรูนั่นเองนะคะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันอาทิตย์ด้วยนะคะ ส่วนการเงินเนี่ยมีโชคลาภลอยเข้ามานะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนักเสี่ยงโชคทั้งหลายนะคะ ผู้หญิงจะนำโชคลาภความดวงดีมาให้ด้วยนะคะ หรือราชินีเหรียญช่วงนี้หมุนเงินก้อนใหญ่หาเงินก้อนใหญ่นะคะ ก็เรียกว่าการเงินนี้ค่อนข้างจะสะพัดเลยทีเดียว บางคนการเงินอาจจะหมดไปกับอาหารของกินครอบครัวสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะ เพราะดวงชาววันอาทิตย์เนี่ยเป็นคนที่กินเก่งทานเก่งนะคะ ยิ่งเครียดยิ่งกินยิ่งทาน หรือบางบางครอบครัวอาจจะมีโอกาสที่จะได้ทานข้าวร่วมกันพาครอบครัวพาคนรักไปเปลี่ยนบรรยากาศไปทานข้าวนอกบ้านนั่นเองนะคะ ใครที่อยู่ห่างไกลกันความรักมันอาจจะดูเงียบๆเหงาๆไปบ้างในช่วงนี้นะคะ หรือถ้าเป็นคนโสดนะคะ มีดวงของการได้พบคนถูกใจนะคะ อาจจะมีใครบางคนเข้ามาให้ใจเต้นตูมตามได้ หรือมีดวงของการได้พบรักในสถานที่กลางคืนนะคะ ในสถานที่อโคจรก็ได้ด้วย แต่ก็ต้องดูให้ดีนะ มันอาจจะไม่ใช่รักที่ยืนยาวนะคะ สุขภาพชาววันอาทิตย์ช่วงนี้กินทานอาหารก็ต้องระมัดระวังนะคะ ท้องร่วงท้องเสียอาหารเป็นพิษนะคะ หรือโรคที่อ่ามันมีในเรื่องของคำว่าโรคติดต่อนั่นเองนะคะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับชาววันอาทิตย์บ้างค่ะ ทุกอย่างจะเกิดขึ้นเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ถ้ารอคอยเป็นสมใจปรารถนาแน่นอนค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขเก้า มีเลขห้า และเลขเก้าค่ะ ต่อไปมาดูชาววันจันทร์ค่ะ ชาววันจันทร์ไพ่ Strength นะคะ เข้มแข็งแข็งแกร่งนะคะ ช่วงนี้ก็เรียกว่า Strength เนี่ยเป็นคนที่เก่งฉลาดนะคะ รู้รอบด้านนะ แล้วก็เป็นคนที่เรียกว่าไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคและปัญหาสิ่งต่างๆนะคะ มีไหวพริบปฏิปฏิภาณที่ดีด้วยนะคะ แต่ไพ่ Strength เนี่ยนะ เรียกว่าไม่ว่าจะเป็นงานในบ้านงานนอกบ้านเหนื่อยเลยทีเดียวนะคะ Wheel of Fortune นะคะ โชคลาภความดวงดีโอกาสสิ่งดีๆ การเรียนรู้นะคะกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้จากหนังสือหนังหาตำรับตำราจากโลกออนไลน์นะคะ หรือ Wheel of Fortune เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับพวกที่ดินด้วยนะ อสังหานะคะ บางคนอยากจะได้ที่ดินสักผืนหนึ่งมาสร้างบ้านสร้างคอนโดสร้างอพาร์ตเมนต์สิ่งต่างๆ นั่นเองนะคะ Wheel of Fortune เป็นไพ่ที่ดีนะคะ บางคนเป็นนายหน้าได้นะ เป็นนายหน้าที่ดินนะคะ เป็นพ่อค้าคนกลางก็ได้ด้วยแต่สามดาบขึ้นมาช่วงนี้จะทำอะไรก็ต้องรอบคอบระมัดระวังนะคะ อย่าฉุนเฉียวอย่าหุนหันพลันแล่นนะคะ อาจจะมีเรื่องราวที่เข้ามากระทบกระเทือนอารมณ์ความรู้สึกนะคะทำให้รู้สึกนอยรู้สึกเจ็บปวดนะคะ รู้สึกอึดอัดใจอาจจะเป็นปัญหาเดิมๆเรื่องราวเดิมๆหรือคนเดิมๆนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นทุกๆอย่างเนี่ยชาววันจันทร์คุณควบคุมจัดการมันได้ เพียงแต่ว่าต้องใช้ความอ่อนโยน ความเข้าอกเข้าใจการดูแลการ take care สิ่งต่างๆ หรือนะคะเรียกว่าพวกไพ่สามดาบเนี่ยหลบหลีกหลีกเลี่ยงในเรื่องของการปะทะกันจะดีที่สุดนะคะ เรียกว่า อ่าอย่าตึงจนเกินไปเนาะหย่อนหย่อนบ้างแต่ก็อย่าหย่อนจนเกินไปนะคะ เอาแบบสายกลางก็แล้วกัน ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยชาววันจันทร์วันนี้คุณยังควบคุมในเรื่องของการเงินได้เป็นอย่างดีถึงแม้ว่ามันจะมีในมุมของคำว่าการเงินที่ค่อนข้างจะตึงๆ เพราะบางคนกังวลในเรื่องของภาระหนี้สินเก่าๆเก่าๆนะคะ ที่อาจจะยังเคลียร์ไม่ได้จัดการไม่ได้สะสางไม่ได้นะคะ ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆจัดการวางระบบระเบียบในเรื่องของการเงินให้ดีนะคะ จะได้ไม่เป็นปัญหาเดิมๆอีกนะคะ เพราะว่า Wheel of Fortune เนี่ยบ่งบอกว่าการเงินของคุณกำลังจะค่อยๆดีขึ้นแล้วนะคะ โชคลาภมีนะคะ แต่ระวังมันจะเฉียดไปเฉียดมาด้วยบวกบวกลบๆให้ดีก็แล้วกันนะคะ ส่วนความรักเนี่ยนะคะช่วงนี้นะความรักชาววันจันทร์คุณต้องหาเวลาให้กับคนรักบ้างนะใครที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักนะคะเพราะดูเหมือนคนรักคุณเขาอาจจะงอนคุณกำลังน้อยใจคุณอยู่นะคะเขาต้องการการเอาใจใส่การดูแลจากคุณนะคะเพราะฉะนั้นชาววันจันทร์ก็ต้องเรียกว่าอยู่ใกล้คนรักบ้างนะคะหรือว่ามีกิจกรรมร่วมกับคนรักบ้างในช่วงนี้นะคะส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณยังโสดอยู่นะมีคนเข้ามาแต่ก็อาจจะยังไม่ได้ถูกใจเลยทีเดียวนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพสุขภาพจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจนะคะเจ็บคอไอนะคะบางคนเจ็บหัวใจด้วยนะเรียกว่าเจ็บหัวใจแป๊บๆใจหายนะคะอะไรพวกนี้นะคะสุ่มเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจนะคะมาดูว่าไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับชาววันจันทร์บ้างค่ะ หันมาดูแลโภชนาการตัวเองบ้างนะคะเลขหน้าไพ่มีเลขแปดมีเลขศูนย์และเลขสามนะคะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารค่ะชาววันอังคารนะคะช่วงนี้ค่อนข้างจะเครียดอึดอัดนะคะปัญหานู่นนี่นั่นหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามานะคะบางคนหยุดพักพักผ่อนไม่ได้เต็มที่นะคะยังต้องเครียดกับงานเครียดกับปัญหานะคะหรืออาจจะภาวะพะวงกังวลใจอยู่ในช่วงนี้นะคะก้าวไม้เท้าเนี่ยเห็นไหมไม่รู้จะเอายังไงดีกับชีวิตเลยทีเดียวนะคะเหนื่อยหน่ายเหลือเกินนะคะอ่ะหนึ่งไม้เท้านะคะงานยังประกบตัวอยู่นะคะหนึ่งไม้เท้าเนี่ยการงานโดดเด่นธุรกิจกิจการมีความเจริญรุ่งเรืองงานยุ่งงานเยอะนะคะช่วงนี้นะทำงานกันแบบหัวหกก้นขวิดกันเลยทีเดียวนะคะแต่ก็เพื่ออนาคตนะคะนะเพื่อครอบครัวเพื่อสิ่งที่เรารักนั่นเองนะคะการงานเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะการค้าการขายมียอดออเดอร์ยอดคำสั่งซื้อดีๆเข้ามาใครที่รองานรอในเรื่องของการเรียนการสอบแข่งขันอยู่คุณกำลังจะได้รับข่าวดีนะคะจะมีข่าวดีในเรื่องของงานแล้วก็การเรียนเข้ามาหรือมีงานใหม่โปรเจกต์ใหม่นะคะมีคนหยิบยื่นโอกาสสิ่งดีๆนะคะหรือตัวคุณเองอาจจะมีโอกาสที่จะได้แสดงนะคะนะฝีมือความรู้ความสามารถที่ค่อนข้างจะโดดเด่นเลยทีเดียวจะได้รับการผลักดันการสนับสนุนนะคะจากคนรอบข้างนะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะแล้วก็จากครอบครัวด้วยค่ะการเงินนะคะก็เรียกว่าช่วงนี้หมดไปกับอาหารของกินนั่นเองนะคะบางคนกังวลในเรื่องของการเงินนะเอ๊ะจะพอใช้ไหมนะคะจะเอาตรงไหนไปจ่ายตรงไหนดีนะคะแต่ถ้าในวันนี้คุณยังจัดการในเรื่องของการเงินได้ใครที่การเงินตึงมืออยู่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ด้วยนะคะส่วนความรักนะคะความรักโดยภาพรวมยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะใครที่โกรธกันไม่เข้าใจกันงอนกันน้อยใจกันมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันอภัยให้กันค่ะหรือถ้าเป็นคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่ามีคนเข้ามานะอาจจะอยู่ในช่วงของการพูดคุยศึกษาดูใจกันนั่นเองนะคะสุขภาพช่วงนี้ชาววันอังคารจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกศีรษะนะคะอาจจะเกิดจากความเครียดก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับชาววันอังคารบ้างค่ะถ้ามันเจ็บก็จบเถอะนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรเนาะเลขหน้าไพ่มีเลขเก้ามีเลขหนึ่งและเลขหนึ่งค่ะหรือตัวเลขจากคนรักนะคะ ต่อไปมาดูชาววันพุธค่ะ ชาววันพุธสิบถ้วยนะคะสิบถ้วยถ้วยเนี่ยมองบอกในเรื่องของความสุขนะคะ ความสุขอยู่กับครอบครัวอยู่กับคนรักอยู่กับเพื่อนนะคะนะหรือว่าบางคนนี่อาจจะมีเรื่องของการเดินทางไปในสถานที่กลุ่มฝูงชนนะคะ เดินทางไปพบปะผู้คนนะคะ เดินทางไปงานประชุมงานอบรมงานสัมมนาก็ได้ด้วยนะคะ อัศวินเหรียญนะคะ ใจใหญ่นะคะ กล้าได้กล้าเสียนะคะ อัศวินเหรียญเนี่ยเรียกว่านักลงทุนนักเสี่ยงโชคนะคะ หรือช่วงนี้จะมีโชคเข้ามาจะมีเงินเข้ามานะคะ แต่ก็เรียกว่าเงินก้อนใหญ่นะ เข้าก้อนใหญ่หมดก้อนใหญ่ การเงินชาววันพุธส่วนใหญ่จะหมดไปกับครอบครัวอาหารของกินนั่นเองนะคะ อาจจะมีเหตุให้ต้องเดินทางแบบปุ๊บปั๊บแบบกระทันหันทำอะไรดูต้องเร่งรีบต้องแข่งขันกับเวลานะคะ หรือวันนี้นะคะระวังในเรื่องของการปะทะกันนะคะนะกับเพศตรงข้ามนะคะ อาจจะมีการเอะอะเสียงดังโวยวายกระโชกโคกฮากกันเกิดขึ้น อันนี้ก็หลบหลีกหลีกเลี่ยงจะดีกว่านะคะ หรือถ้าขับรถก็อย่าเร็วจนเกินไปนะ เพราะมันอาจจะมีในเรื่องของคำว่าอุบัติเหตุนะคะ ขับรถเฉี่ยวหน้ากันปาดกันนะคะ ชนท้ายกันอะไรแบบนี้นะคะ ก็เรียกว่าระมัดระวังจะทำอะไรก็อย่าอย่าใจร้อนนะคะทำอะไรต้องรอบคอบด้วยชาววันชาววันพุธเนี่ยคุณเป็นทำเป็นคุณเป็นคนที่ทำอะไรแคล้วคล่องว่องไวนะคะ แต่บางทีขาดความรอบคอบนั่นเองนะคะ การงานใครคิดที่จะเปลี่ยนใครคิดที่จะย้ายใจเย็นๆก่อนนะคะ แต่ใครที่รองานอยู่จะมีงานเข้ามานะคะ ส่วนการค้าขายเนี่ยยังมียอดออเดอร์ยอดคำสั่งซื้อดีๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆเข้ามาอยู่ตลอดนะคะ ส่วนการเงินเขาเรียกว่าหมุนก้อนใหญ่หาก้อนใหญ่นะคะ เข้ามาก้อนใหญ่ก็ออกไปก้อนใหญ่นะคะ การเงินนี้เรียกว่ามาไวไปไวด้วยนะชาววันพุธนะคะ โชคลาภมีไหมมีค่ะตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ หมอฟ้ามองว่าโดยภาพรวมเป็นความรักที่ดีนะ อาจจะมีบ้างกระทบกระทั่งกันลิ้นกับฟันเท่านั้นเองนะคะ เรียกว่าพาคนรักนะคะ ไปทานข้าวร่วมกันไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้างจะทำให้ความรักของคุณเนี่ยแฮปปี้มากขึ้นค่ะ ส่วนคนโสดหมอฟ้ามองว่ามีคนคุยๆนะ แต่ถามว่าสถานะมันค่อนข้างจะนิ่งๆนะ เออนะคะ สถานะมันค่อนข้างจะนิ่งๆ เรียกว่าถ้าคนโสดถ้าใครที่มีแฟนอยู่ถ้าไม่ค่อยมีเวลาให้กับแฟนก็หาเวลาให้กับแฟนบ้างก็แล้วกันเนาะสุขภาพนะคะ อาจจะมีบ้างปวดเมื่อยเจ็บปวดตามเนื้อตามตัวนะคะ มาดูว่าไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับชาววันพุธค่ะ ถ้าจะคิดถึงเขาขนาดนี้ก็วางอีโก้ของเธอลงแล้วติดต่อเขาเถอะนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลขศูนย์มีเลขหกและเลขหกนะคะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสค่ะ ชาววันพฤหัสหกไม้เท้านะคะ ธุรกิจกิจการงานเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ราบรื่น จะได้รับการยอมรับจากคนหมู่มากนะคะ จะได้รับการยอมรับการนับหน้าถือตานะคะ หรือหกไม้เท้าเนี่ยนะคะ การงานก็ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ ราชินีเหรียญนะคะ เรียกว่าจะได้รับการสนับสนุนการผลักดันจากผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงจะเข้ามาส่งผลมามีอิทธิพล หรือเข้ามาให้การช่วยเหลือให้การสนับสนุนให้การอุปถัมภ์นั่นเองนะคะ ในวันนี้ดูเหมือนตัวคุณเองอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องตัดสินใจนะคะให้ต้องลงมือทำหรือแก้ไขปัญหาเหตุการณ์สถานการณ์สิ่งต่างๆด้วยตัวเองนะคะบางคนมีโอกาสที่จะได้แสดงศักยภาพความสามารถที่ค่อนข้างจะโดดเด่นเลยทีเดียวนะคะการงานในวันนี้ก็เรียกว่าค่อนข้างจะราบรื่นนะคะไม่เกินความสามารถของชาววันพฤหัส และชาววันพฤหัสนะคะดูเหมือนวันนี้จะค่อนข้างจะมีสภาวะความเป็นผู้นำนะคะในการคิดในการตัดสินใจนะคะในการดำเนินการนะคะในเรื่องของงานสิ่งต่างๆนะคะก็เรียกว่าการงานโดดเด่นเลยทีเดียวได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้างานผู้บังคับบัญชานะคะได้ทีมงานที่ดีนะคะคอยสนับสนุนคอยผลักดันด้วยค่ะการเงินนะคะก็เรียกว่าช่วงนี้นะการเงินใครที่รอเงินอยู่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะหรืออาจจะมีโชคเข้ามานั่นเองค่ะส่วนในเรื่องของความรักโดยภาพรวมเป็นความรักที่ดีนะมีความเข้าอกเข้าใจกันรับฟังความคิดเห็นของซึ่งกันและกันมากขึ้นนะคะหรืออาจจะมีธุรกิจร่วมกันกับคนรักก็ได้ด้วยนะคะส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่ามีโอกาสที่จะได้พบคนถูกใจนะคะอาจจะพบ คนถูกใจในสถานที่กลุ่มฝูงชนนะคะอันนี้ต้องเดินทางออกไปนะจึงจะเจอคนถูกใจถ้าอยู่แต่บ้านนะคะอยู่กับที่ไม่ได้เจอนะคะ หรือถ้าสุขภาพเนี่ยโดยภาพรวมเรียกว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีใครที่เจ็บป่วยไม่สบายจะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันพฤหัสบ้างค่ะเธออย่ากังวลไปเลยทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นแล้วนะคะเลขหน้าไพ่มีเลขหกมีเลขหนึ่งและเลขหนึ่งค่ะ ต่อไปมาดูชาววันศุกร์กันบ้างค่ะชาววันศุกร์สิบเหรียญนะคะสิบเหรียญเนี่ยโดดเด่นในเรื่องของการเงินนะคะหรือว่าจะเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินอสังหาบ้านที่ดินนะคะค้าขายได้นะคะบางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานบัญชีงานตัวเลขก็ได้นะคะไพ่สิบเหรียญเนี่ยนะคะเรียกว่าจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะห้าดาบช่วงนี้นะคะก็เรียกว่าระมัดระวังในเรื่องของคำว่าอารมณ์อาจจะเกิดการกระทบกระทั่งกันการมีปัญหาความไม่เข้าใจกันความคิดเห็นที่แตกต่างหรือความขัดแย้งเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นบางครั้งห้าดาบเนี่ยนะคะชัยชนะอาจจะได้มาจากการที่ไม่ได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างด้วยนะคะเก้าดาบนะคะสุดท้ายคุณอาจจะเครียดเองนะคะเพราะฉะนั้นบางอย่างถ้าการยอมแพ้มันทำให้เหตุการณ์สถานการณ์สิ่งต่างๆดีขึ้นเราต้องรู้จักคำว่ายอมบ้างนะคะนะการเอาชนะไม่ใช่ว่า จะเป็นผลดีไปซะทั้งหมดนะคะการงานอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามานะคะเหมือนที่บอกมันจะมีความไม่เข้าใจกันเพราะฉะนั้นเราเองนะคะอาจจะต้องรับฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างหรือมีอะไรก็ต้องค่อยๆพูดค่อยๆเคลียร์ค่อยๆจัดการกันไปนะคะเรียกว่าต้องรู้จักที่จะยืดหยุ่นบ้างอะไรที่มันตรงจนเกินไปมันก็อาจจะไม่ได้ส่งผลดีนะคะหรือถ้าเราเก่งจนเกินไปจนไม่ขอร้องนะคะหรือขอความช่วยเหลือจากใครเลยสุดท้ายนะคะการงานเราก็จะเหนื่อยอยู่คนเดียวนะคะอาจจะต้องรับศึกหนักอยู่คนเดียวนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นบางอย่างเราก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันการงานมันจึงจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะการค้าการขายนะคะช่วงนี้ก็เรียกว่ามีคู่ค้าคู่แข่งเยอะนะคะเพราะฉะนั้นตัวเราเองอาจจะต้องดูในเรื่องของ การให้บริการนะคะนะหรือว่าดูในเรื่องของการตลาดอะไรพวกนี้เข้ามาด้วยค่ะส่วนการเงินเนี่ยเรียกว่าหมุนเงินก้อนใหญ่หาเงินก้อนใหญ่บางคนนี่เครียดเลยนะช่วงนี้ชักหน้าไม่ถึงหลังหรือถ้าคุณให้หยิบให้ใครหยิบยืมเงินไปช่วยเหลือใครไปนะคะอาจจะมีปัญหาการทะเลาะกันนะคะเรียกว่าเสียความรู้สึกกับคนใกล้ชิดกับใครบางคนที่คุณไว้ใจนั่นเองนะคะเรียกว่าเงินทองไม่เข้าใครออกใครนะคะ หรือใครที่กำลังอยากจะได้บ้านนะจะทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินดูในเรื่องของเอกสารให้ดีด้วยนะคะส่วนโชคลาภเนี่ยถามว่ามีไหมมีพอได้ค่าขนมก็แล้วกันนะบ้านเลขที่จะให้โชคค่ะส่วนในเรื่องของความรักนะคะช่วงนี้ก็อาจจะมีบ้างการกระทบกระทั่งกันความไม่เข้าใจกันอาจจะเกิดการเข้าใจผิดกันนะคะหนักนิดเบาหน่อยก็ต้องรู้จักที่จะยอมกันบ้างนะคะหรือถ้าเป็นคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณยังโสดอยู่นะคะสุขภาพนะคะช่วงนี้อาจจะเรียกว่าเกิดจากความเครียดการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะหรือบางคนเนี่ยช่วงบ่าช่วงไหล่มันตึงๆมันปวดร้าวไปถึงศีรษะกันเลยทีเดียวนะคะบางคนนี้มีปัญหาไปถึงสายตาด้วยนะยังไงก็ดูแลสุขภาพจิตสุขภาพใจสุขภาพร่างกายกันด้วยนะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับชาววันศุกร์กันบ้างค่ะ จงเคารพตัวเธอเองให้มากพอเพราะเธอคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดนั่นเองนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลขศูนย์มีเลขห้าและเลขเก้านะคะวันนี้ชาววันศุกร์นะบ้านนะคะปัดกวาดทำความสะอาดให้ดีเลยทีเดียวนะนะคะเรียกว่าเปิดเปิดบ้านให้มันดูโล่งให้มีอากาศถ่ายเทนะคะมันอาจจะเป็นการแก้เคล็ดได้นั่นเองค่ะต่อไปมาดูชาววันเสาร์ค่ะชาววันเสาร์สี่ไม้เท้านะคะสี่ไม้เท้านี่ happy มีความสุขนะคะงานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองนะคะเรียกว่าการงานโดดเด่นธุรกิจกิจการนะคะมีความเจริญรุ่งเรืองบางคนนะคะใช้สถานที่บ้านเป็นสถานที่ทำงานก็ได้ด้วยนะคะหนึ่งดาบบ่งบอกในเรื่องของความมุ่งมั่นการคิดการตัดสินใจที่ค่อนข้างจะเด็ดขาดหรือเด็ดเดี่ยวนะคะช่วงนี้ทำอะไรดูเหมือนต้องต้องเร่งๆรีบๆนะดูงานยุ่งงานเยอะนะคะดูมันจะวุ่นวายไปหมดเลยทีเดียวจัดระบบระเบียบในเรื่องของการงานให้ดีด้วยนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการวิ่งเต้นเดินเรื่องนะคะอะไรหลายๆอย่างเข้ามานะคะก็เรียกว่าช่วงนี้การงานต้องรู้หลบรู้หลีกต้องรู้จักที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะคะต้องรู้จักที่จะเอาตัวรอดแล้วก็ต้องรู้จักที่จะพูดด้วยนะคะเพราะบางครั้งการพูดจาตรงผงผางมันก็ไม่ได้ส่งผลดีให้นะคะเพราะฉะนั้นชาววันเสาร์ก็ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนิดนึงหรือบางคนเนี่ยนะคะเจ็ดดาบนะคะต้องระวังในเรื่องของการถูกฉกชิงวิ่งราวถูกขโมยผลงานฉกผลงานหรือคำเขาเรียกว่า มีคนที่เขาคอยคอยที่จะแบบเวลาคุณทำอะไรเนี่ยเขามักจะตัดหน้าคุณน่ะนะคะเออโดนตัดหน้าอะไรพวกนี้นะคะ แต่การงานมั่นคงนะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะการเงินเนี่ยเรียกว่าหาเงินเก่งนะคะชาววันเสาร์คุณเป็นคนที่หาเงินเก่งแล้วการเงินส่วนใหญ่จะหมดไปกับครอบครัวอาหารของกินนั่นเองแต่อาจจะมีบ้างกังวลในเรื่องของคำว่าภาระหนี้สินสิ่งต่างๆนะคะที่อาจจะรู้สึกว่ายังเคลียร์ไม่ได้ยังจัดการไม่ได้เต็มที่นะคะยังไงก็ วางแผนวางระบบระเบียบให้ดี ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ โดยภาพรวมเป็นความรักที่ดีนะคะ มีความเข้าอกเข้าใจกัน แต่อาจจะมีความหึงหึงหวงหวงอยู่บ้างเท่านั้นเองนะคะ หรือถ้าเป็นคนโสดนะคะ หมอฟ้ามองว่าโสดแบบมีคนคุยโสดแบบมีคนดูแลก็แล้วกันนะคะ สุขภาพนะคะ ชาววันเสาร์จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกข้อเข่าข้อเท้านะคะ อาจจะเกิดการพลิกแพลงนะคะ เคล็ดขัดยอกหรือมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกกระดูกนะ ช่วงบ่าช่วงไหล่ก็จะตึงๆปวดๆด้วยนะคะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับชาววันเสาร์กันบ้างค่ะ การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวเธอเอง เพราะความรู้เป็นทรัพย์สินเดียวที่ไม่มีใครนำไปจากเธอได้นะคะ เลขหน้าไพ่มีเลขสี่ มีเลขหนึ่งและเลขเจ็ดนะคะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้งเจ็ดวัน ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ